โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections แล้ววันนี้เราก็จะไปเล่น อามาคิจิโจจิ ร่างวัยรุ่น ผมเคยเล่นร่างวัยผู้ใหญ่ไปแล้ว ใช่ไหม เหลือร่างวัยรุ่น วัยเด็กเล่นไปแล้ว ที่บอกว่าตุ้ยนุ้ยใช่ไหม ตุ้ยนุ้ย รถถังหนามมนุษย์มันก็เหมือน ร่างผู้ใหญ่นะจะว่าไปร่างวัยรุ่นเนี่ย คาถาขยายร่างเฉพาะส่วนกระดูกฝ่ามือ ฝ่ามือตบทำลาย มาดูร่างนี้ ร่างวัยรุ่น ยังไม่ได้เล่นร่างเนี้ย เล่นร่างผู้ใหญ่ เฮ้ยย่ามานี่เลยลี ฝ่ามือตบทำลายของนี่เอ้ยก็เหมือน รถถัง อ้าวไม่ใช่ว่ะ ขยายร่างเฉพาะส่วนกระดูกมือหมัดกระดูกมือนี่แน่นี่แน่ ป้องกันนี่นี่จับ แมปงับ รู้สึกว่าจะจับยากไว้ แต่ท่านี้ล่ะ รถถังหนามมนุษย์ไม่มีรูปอะไรเฮ้ยปุ๊บป้องกันไม่สำเร็จ นี่2 3 4ท่าสี่เป็นจับว่ะ1 2แล้วจับอ่ะเอ้ยได้อยู่2ทีโอ้โหฝ่ามือคู่แต่ถ้าไม้ตายอ่ะ ถ้าไม้ตายถ้าจำไม่ผิดมันเป็นแบบขยายร่าง โอ้โหกระทืบพื้นเอ้ยเหมือนร่างผู้ใหญ่ว่ะเหมือนปะ ฉันคือรุ่นที่16แห่งตระกูลอามาคิจิ อากามิจิโจจิยังไงล่ะ เหมือนไหมเหมือนร่างผู้ใหญ่นะ มันไม่มีท่าเสริมเหรอ ถ้าสามารถปกป้องเอาไว้ได้ต่อให้กำปั้นจะเจ็บสักเท่าไหร่ก็ทนได้ <laughs> อ่านไม่ทัน ใช้ได้ใช้ได้ ร่างนี้น่าจะบ่นว่ากินเนื้อย่างนะร่างนี้ ร่างเด็กกินมันฝรั่งไง ร่างโตบอก เนื้อย่างรอฉันอยู่ มาแล้ว รถถังหนามมนุษย์ เจ๋งดีเหมือนกันรถถังหนาม ย่า มัดโจจิมัดโจจิใส่ป้าซึเดะป้าซึเดะครับ มานี่ครับ คว้างคว้าง ขาแต่ท่านี้ล่ะเดินชน เอาพุงชน <laughs> เอาพุงชนป้าเธอเด็ก กริ๊งแวบ ตาม1 2จับหมับ2ที โจจิต่อย2ทีแล้วจับได้อยู่ มาครับ แวบปาดกระจาย จับนี่แน่จับ นี่แน่ปาบเออ ป้าครับป้าครับตบมือตบมือตบมือหน่อย มา กิ้งใส่2จับปัก แล้วก็พุ่งเข้าไปฝ่ามือตายเฉยเลย เจ๋งการต่อสู้นี้ถึงเป็นฝ่ายชนะ ร่างนี้คือร่างที่ เห็นหน้าบนหน้าผาก พันธมิตรรินจาใช่ อักษรพันธมิตร ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร <laughs> ไรข้างนี้ เอ ไรข้างนี้เอมาเลยพุ่งใส่ต่อยปาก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 เควียงแล้วก็ถีบ รถถังหนามมนุษย์อยากโดนไหมปั๊บปั๊บปั๊บกิ้ง เอ้ยไม่มีแอนิเมชันว่ะ แล้วก็ ต่อย แล้วก็ต่อยฝ่ามือ ไม่มีแอนิเมชันว่ะตอนรถถังหนามมนุษย์อะ แต่ตอนเด็กมันจะมีแอนิเมชันนะ ใช่ปะ แวบแวบ ไปโดน งานงอก ถ้างั้นท่าไม้ตาย ขยายร่าง ฝ่ามือตบทำลายไหม มาเดี๋ยวชาร์จกากแป๊บ แวบ ไม่โดนครับ1 2จับหมับเออ แล้วก็เดท่าจับ หลบ ปั๊บไม่โดน กิ้งใส่1 2จับหมับตายเลยปะเนี่ย อ้าว ถ้าสามารถปกป้องเอาไว้ได้ต่อให้กำปั้นจะเจ็บสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเอาแย่ อะไรเนี่ย ตอนเด็กที่เล่นวันนั้น เวลารถถังมนุษย์มันวิ่งเข้าใส่ใช่ไหม รถถังหนามมนุษย์วิ่งเข้าใส่มันจะมีแอนิเมชัน เป็นรูปกิ้งเข้าไปตุ้ม แต่โจจิตัวนี้ไม่มีว่ะวัยรุ่น ตอนเด็กกับตอนวัยรุ่นคนละแบบกัน ต้องมาลุ้นตอนระเบิดพลังไง มาไหนเตะต่อยธรรมดาก็คือขว้างแล้วก็เตะนี่ เหมือนเดิม ปั๊บ บอกหลบปั๊บ1 2อันนี้ลง กดลงมันจะกิ้งลงว่ะรถถังน้ำมนุษย์ เอาพุงชน เอาพุงชนแล้วมันจะใช้มือ ชาร์จป้องกัน ชาร์จก่อน แป๊บถุงชน โอ้โหมันโดนปลามีดบินทีก็ไอ้นี่แล้วอะหายอะ ชนมาดิ มาดิ 1 2 3ตบยุงหน่อย ตบยุงตบ <laughs> เข้ามาทำไม เข้ามาทำไมจ๊ะแวบ1 2จับหมับ แล้วก็ฝ่ามืออรหันต์ท่าไม้ตายขยายร่างเฉพาะส่วนตึม <laughs> โคตรเท่ร่างนี้ ฉันคือรุ่นที่16แห่งตระกูลอามาคิจิ อามา กิมิจิอากามิจิโจจิ ใช่ไหมอากามิจิ
みんなを守る。
อากามิจิกิ <laughs> ฉันจะปกป้องทุกคนด้วยพลังนี้เกี่ยวเพื่อนนี่อะไรเนี่ยนั่นแหละ
これはそのための力なんだ。
<laughs> ไม่ได้ดู ไม่ได้ใช้ได้ ไม่มีอะไรในร่างนี้ คล้ายๆร่างผู้ใหญ่ หรือท่าต่อสู้มันเปลี่ยนวะ ก็ไม่เปลี่ยนนะ แล้วมันจะแยกมาทำไมวะ ย่า ย่าย่าย่า คว้างไปไกลๆรถถัง แวบ เออไม่สำเร็จไม่สำเร็จหรอกต่อยดีต่อย รถถังหนามมนุษย์มาดีจังหวะนี้ชาจกะมองไม่เห็น จับต่อยไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ชาร์จไปกิ้ง อยากเหรออยากชนเหรออยากชนเหรอเข้ามาดีเข้ามาดี เข้ามาดี ไม่เข้าเหรอ เข้ามานี่ ไม่เข้าเข้าไปหาเองนี่แน่โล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 บุ้งเข้าใส่ นี่ นี่นี่ ปัดโถเอ้ยกิ้งเข้าไป รึมบทขยี้ด้วยการกิ้ง นี่นะ ทำไมตอนเราเอาชนแล้วมันไม่เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้ damage สักเท่าไหร่ นี่แน่ <laughs> หมดแล้วสินะ หมดแล้วสินะเอาทำไมต่อยไม่ติดแวบ1 2 3 4ขยายร่างยักษ์ อ้าวกลายเป็น อ๋อมันต้องต่อยให้เข้ามาดิพุ่งเข้ามาเฮ้ยซุปนี่ไงขยายร่างจังหวะนี้ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ เอาอีกทีนึง ตึม <laughs> อันนี้ต้องระยะใกล้ว่ะโดนฝ่ามือค่ะ ฉันคือรุ่นที่16แห่งตระกูลอากิมิจิ อากิมิจิโจจิ อากิมิจิอากิมิจิโจจิ เจ๋งการต่อสู้ฉันเป็นฝ่ายชนะ ได้อยู่ได้อยู่ บาย รอลุ้นตอนแปลงร่างนะตอนแปลงร่างก็มีผีเสื้อออกมา ร่างนี้จะเป็นปีกผีเสื้อออกมา ว่ามา โชะนี่แน่ แวบ นี่หนึ่งสองจับหมับ นี่แน่แล้วมันจะกำหมัดทำไมวะมัน จะใช้ฝ่ามือแล้วมันจะกำหมัดทำไมฮะ มานี่ขอชนหน่อย ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หมัดปล่อยหมัดปล่อยหมัด ไม่โดน มันไม่โดนหรอกแวบ นี่นี่นี่กิ้ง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 หินกิ้งปั๊บจับ เฮ้ยมันทำลายกาดข้าได้ไงทำลายกาดข้าได้ยังไงหา อยากโดนมนุษย์รถถังมนุษย์รถถัง ชนไปตอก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 เอ้ยไงล่ะ เข้ามาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ งานเข้ามา เข้ามาตึม เดี๋ยวมันต้องใกล้แบบใกล้ๆจริงๆอ่ะ มันต้องใกล้จริงๆอ่ะใกล้แบบติดตัวเลย ไอ้ชนชนชน หมดหมด หา หมดแล้วสินะ เข้ามาดิ เข้ามา <laughs> ฝ่ามือของข้าฉันคือวิจิรุ่นที่16แห่งตระกูลอิคิมิจิโจจิยังไงล่ะ นี่มิจิโจจิโจจิโจจินั่นแหละ ใครว่าข้าไม่เก่ง
どんなに拳を痛めても
ถ้าสามารถปกป้องเอาไว้ได้
守れたんならそれでいい。
ต่อให้กำปั้นจะเจ็บสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าไปกินเนื้อย่าง ข้าก็หายเจ็บแล้ว เย่ อากิมิจิ อากิมิจิโจจิ มาแล้วครับช่วงที่ตื่นเต้นที่สุด ช่วงระเบิดพลังเนี่ยแหละ มันน่าจะทำแบบเกม นารูโตะมันน่าจะเอาตัวละครทุกตัวละครมาให้หมดเลยนะ
終わりにする。
เหมือนกับดราก้อนบอลตอนเนี้ยเกมดราก้อนบอล ตอนนี้เอาทุกตัวละครของทุกภาค ของดราก้อนบอลแม่งเอามาหมดเลยโอ้โหปีกมันจะใหญ่ไปไหนปีกมันจะเฮ้ยท่าก็เปลี่ยนว่ะ ท่าเปลี่ยน ย่อย่อย่อเก้าอี้ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ ตีนะกระทืบหมดแล้วจ้ะขอโทษจ้ะหมดแล้วขอโทษเกะขอโทษ ป้องกัน ต่อย ไม่โดนนี่แน่ปลาจังเลยปลาจังเลย ป้องกัน ยังไงล่ะรู้สึกปุ่มเริ่มหนืดแล้วต้องแกะมาปะแป้งกันบ้างเนี่ย กดแล้วแม่งหนืดๆอีกแล้วให้ตายเถอะ ตะกะ มาสู้กับซูซานโอเหรอได้เลย อาจจะใช้ร่างยักษ์สู้กับซูซานโอ มากลางปีกแล้ววิ่งเข้ามาเกะหมัดทะลวง หมัดผีเสื้อ โดนเจ็บกระโดด เฮือหมัดของข้าไปไม่ถึง ถอยหลังมัดยักษ์หมัดยักษ์หมดแล้ว ดูป้องกันเหรอ มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเกะ มันทำอะไรข้าไม่ได้เกะ ข้าไม้ตายขยายเอ้ยลืมไปว่า ต้องมาใกล้ๆลืมไปเฮ้ยซึบ อ้าวกลายเป็นรถถังหนาม เกะมาเน่ พุ่งใส่บัก แล้วก็ขยายร่าง ตึม ฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นแผนของข้าเกะ
一族16 代目秋道長
เจ้าเกะ อากิมิจิโจจิรุ่นนี้16ฝ่ามือ มาไล่กัน ไงล่ะ เดี๋ยวลองเตะต่อยขยายร่างเอ้ย แปลงร่าง รู้สึกว่าถ้าเตะต่อยมันจะเปลี่ยนนะเป็นผีเสื้อ พอระเบิดพลังแล้วอ้าวลูกเล่นน้อยได้ A ไป เล่นน้อยไปหน่อย แปลงร่างแปลงร่าง โหลดช้า เครื่องร้อนหรือเปล่าเฮ้ยชา ชาร์จมาแล้วจ้า มา เฮ้ยสุด มานี่ ผีเสื้อ นี่ไงท่า มันเปลี่ยนนะไม่เหมือนเดิมนะ ตามผีเสื้อตามผีเสื้อตาม แล้วก็กระโดดฟิวปุ้ม หมดแล้วจ้ะ รถถังหนามมนุษย์ ไปวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนจ้า มานี่ <laughs> มาโดนพุงพุ้ยของโจจิสักหน่อยดึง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 แวบ ตึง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  <laughs> รถถัง แดงเลยเลือดแดงเลยแวบถอย ไม่นะข้าจะแปลงร่างแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าผีเสื้อกระโดดร่างยักษ์ต่ำหมัดผีเสื้อ ว้าวโดนหมัดผีเสื้อของข้า
拳を痛めて
ถ้าสามารถปกป้องเอาไว้ได้ต่อให้กำปั้นจะเจ็บเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ลืมดูชื่อท่าหมัดผีเสื้อมันชื่ออะไรเรียกกันมาท่าหมัดผีเสื้อ <laughs> หมัดจักระผีเสื้อ ก็ไม่ได้เล่นต่อสักทีนะ ตืดตืดตืด อินทรา อินทรา แปลงร่างป้องกันแปลงร่าง มาแล้ว พุ่งเข้าใส่ 1 2แวบจับนี่แน่ถ้าจับเป็นท่าต่อยไว้กระโดด ร่างยักษ์ ร่างยักษ์ของผมเป็นไงขยายร่างเฉพาะส่วน นี่นี่นี่เนี่ยนี่แน่กลางอากาศเป็นไงล่ะท่าหมดอีกแล้วให้ตายเถอะพุ่งชนตุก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  เข้ามาตายนะครับไม่นะ ในเมื่อแปลงร่างผมก็ต้องใช้ท่าไม้ตาย เพื่อข่มยังไงล่ะเข้ามาดิเฮ้ยอย่าข่ม สำเร็จไหมข่มสำเร็จว่ะ ฉันคือรุ่นที่16แห่งตระกูลอากิมิจิโจจินะจ๊ะ ถึงจะเป็นซูซาโนโอ ข้าก็ใช้ร่างยักษ์ได้ เจ๋งการต่อสู้นี้ฉันเป็นฝ่ายชนะเนื้อย่างชนะ ไงเฮ้ยได้เนี่ยมันเอาไว้ อันติมันกันซูซาโนโอพุ่งเข้ามาได้เนี่ยพอตอนเป็นพอเป็นขยายร่างยักษ์แล้วฝ่ายตรงข้ามมันตีเราไม่ได้ ใช่ไหมตีเราแล้วเราก็ยังใช้ท่าได้อยู่ แต่ต้องหาจังหวะดีๆจังหวะที่มันพุ่งมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ